ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเราจะไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็มีข่าวออกมาว่าเรือพิฆาตบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ชั้น Izumo ของญี่ปุ่นนะครับ จะไม่มีระบบ ski-jump สำหรับเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สามสิบห้า โดยกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นนะครับ ได้ตัดสินใจว่าเรือพิฆาตบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ชั้น Izumo ทั้งสองลำนะครับ ก็คือเรือพิฆาตบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ดี ดี เอช หนึ่งแปดสาม เจ เอส Izumo และก็เรือพิฆาตบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ดี ดี เอช หนึ่งแปดสี่ เจ เอช คากะ จะไม่ถูกติดตั้งทางวิ่งแบบ ski-jump เพื่ออำนวยความสะดวกการปฏิบัติการของเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สามสิบห้า บี ซึ่งเป็นรุ่นที่ขึ้นบินระยะสั้นนะครับ แล้วก็ลงจอดทางดิ่งโดยเจ้าเรือพิฆาตบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ชั้น Izumo นะครับ แต่ละลำเนี่ยจะมีส่วนหัวเรือของด่านฟ้าบินของตน ซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู แต่จะถูกดัดแปลงนะครับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแทน โดยคาดว่านะครับน่าจะเป็นแบบเดียวกันกับเรืออู่ยกพลขึ้นบกบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ชั้นวาส แอล เอช ดี และก็เรือยกพลขึ้นบกจู่โจมบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ชั้นอเมริกา แอล เอช เอ ของกองทัพเรือสหรัฐ โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับจะทำให้เรือเนี่ยมีความปลอดภัยในการปฏิบัติการกับเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สามสิบห้า บี โดยจะสามารถบรรเทากระแสอากาศที่ปั่นป่วนระหว่างการวิ่งขึ้น และก็ทำให้อากาศยานนะครับสามารถบินขึ้นและก็ลงจอดด้านกราบซ้ายของด่านฟ้าบินได้ เป็นการคงระยะห่างที่ปลอดภัยของหอบังคับการของเรือ โดยโฆษกของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นครับกล่าวเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาว่ากองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นนะครับยืนยันว่าการดัดแปลงเรือพิฆาตบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ เจ เอส Izumo และก็ เจ เอส คากะเนี่ยโดยจะมีขึ้นเนี่ยสองขั้นระยะหลักที่จะสอดคล้องนะครับกับห้วงเวลาสำหรับโครงการปรับปรุงสภาพและก็ยกเครื่องของเรือซึ่งมีทุกๆ ห้า ปี โดยในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบ กองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นได้เริ่มต้นกระบวนการเปลี่ยนแบบของเรือพิฆาตบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ดี ดี เอช หนึ่งแปดสาม Izumo แล้วโดยเรือพิฆาตบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ชั้น Izumo นะครับมีความยาวอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปด เมตร ระวางขับน้ำอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ตัน ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยพิจารณานะครับถึงน้ำหนักสำหรับเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สามสิบห้า บี ในหลายส่วนรวมถึงนะครับโรงเก็บอากาศยานและก็ด่านฟ้าบิน อย่างไรก็ตามครับในการดัดแปลงเรือเพิ่มเติม ก็มีความจำเป็นที่สำคัญสุดนะครับอย่างเช่น การเสริมความแข็งแรงของดาดฟ้าบิน เพื่อรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น การติดตั้งไฟส่องสว่างสำหรับนำทางเพิ่มเติม และก็ติดตั้งจุดลงจอดบนดาดฟ้าบิน แบบทนความร้อนกับเรือ โดยกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นครับมีแผนจัดหาเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สามสิบห้า รวมนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เครื่องสำหรับกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่นทำให้ญี่ปุ่นนะครับกลายเป็นผู้ใช้งานเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สามสิบห้า รายใหญ่อันดับสองของโลกรองจากสหรัฐที่เป็นประเทศผู้ผลิต ประกอบไปด้วยเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สามสิบห้า เอ จำนวน หนึ่งร้อยห้า เครื่อง และก็เครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สามสิบห้า บี จำนวน สี่สิบสอง เครื่องนี่ก็เป็นข่าวว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงนะครับด่านฟ้าบินของเรือพิฆาตบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ชั้น Izumo ทั้งสองลำนะครับโดยจะไม่มีระบบ ski-jump และก็เปลี่ยนนะครับด่านฟ้าบินเนี่ยให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพื่อช่วยนะครับให้อากาศยานเนี่ยขึ้นบินได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นหากท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ